ขอห้าเจ็ดทำยากหรือเปล่า มีลูกค้าการันตีว่าทำง่ายแล้วก็รวงใหญ่มาก ผลผลิตค่อนข้างเยอะเกินไร่เกินนาจอยทำคลิปมาให้ดูนะคะ เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจลาข้าวพันธุ์อะไรคะ
ห้าเจ็ด
ดูแลยากหรือดูแลง่ายเนี่ย
ห้าเจ็ดนี่ง่ายสุดเลย
ดูแลง่ายสุดๆดูแลง่ายสุดๆ
ไม่ค่อยเป็นโรคไม่ค่อยเป็นอะไรง่ายสุด
ไม่ค่อยเป็นโรคเก็บไปเท่าไหร่คะ
ห้าสี่
ขอบคุณขอบคุณค่ะ
ทำห้าเจ็ดไหมคะ
เคยทำ
ดีไหมแม่
ดี โหรวงใหญ่เลย
สวย
สวย สวยเวลามันออกอ่ะ
อือหือ
มันมันชูคอรวงอ่ะ มัน ตะพังมันพ่ง
ของแม่เป็นนาอะไรคะ
เป็นอยู่ใกล้แม่น้ำอ่ะมันอ่างอ่ะใกล้แก้มลิงอ่ะหน้าศูนย์เรียนรู้นะ
อืม
ดีโหขาว
เป็นนาดินทรายหรือว่านาดินเหนียวคะ
ตายคนเป็นแบบเขาขุดดินจากแม่น้ำขึ้นมาถม
ก็จะมีทรายปน
ค่ะ
อ๋อ
สวยมาก
สวยมากห้าเจ็ดดูแลง่ายไหมคะ
ไม่ไม่ยาก
ไม่ยาก
ค่ะ
อืมทำแล้วเกินไร่ไหม
เกินเกิน
ใส่ปุ๋ยเยอะหรือเปล่าถึงเกินไร่
ก็ใส่แบบมันเจ็ดไร่อ่ะเก้าเกียนหรือไงนะปีนั้นอ่ะ
ตอนนี้ทำอะไรอยู่คะ
ตอนนี้ทำแปดห้า
แต่จะอยากลองเปลี่ยน
อยากลองเปลี่ยนจากห้าเจ็ดมาแปดห้า
แล้วชอบไหม
ก็ชอบเหมือนกันทั้งคู่เนี่ย
ทำห้าเจ็ดไหมคะ
เคยทำ
ดีไหมแม่
ดี ออกโหรวงใหญ่เลย
รวงใหญ่
ค่ะ
สวย
สวย
ถ้าสนใจข้าวปลูกกขห้าเจ็ดสามารถทักเข้ามาได้เลยนะคะ สามร้อย เอ็กซ์ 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 เท่านั้นเองค่ะ มีบริการส่งนะคะ